วันนี้เรากำลังมาปลูกข้าวนาโยนนะคะ ข้าวที่เราปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ข้าวหอมมะลินิลกข83ค่ะ เป็นข้าวที่ขอ GI อยู่นะคะ ข้าวอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของจังหวัด Lampang ค่ะ แปลงนี้จะเป็นแปลงนาอินทรีย์นะคะ ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand ปลูกปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ แล้วก็เป็นข้าวที่ขอ GI อยู่นะคะ ของเราจะมีกลุ่มผู้ปลูกข้าวดำสายน้ำแร่แจ้ซ้อนอยู่ ประมาณ 10 กว่ารายค่ะ ที่ฟาร์มจะปลูกอยู่ 3 สายพันธุ์ค่ะ มีหอมมะลินิล แล้วก็ทับทิมชุมแพ ทับทิมชุมแพจะเป็นข้าวออกสีน้ำตาล เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ เหมาะสำหรับคนเป็นความดันเบาหวานค่ะ แล้วก็จะมีข้าวหอมมะลินิล ของเราก็จะมีแบรนด์ข้าวที่ขายด้วยนะคะ ก็จะมีข้าวทับทิมชุมแพ ข้าวหอมมะลินิล แล้วก็เป็นข้าวสามสีค่ะ จะมิก3สายพันธุ์ ข้าวที่ปลูกจากสายน้ำแร่เนี่ย รสชาติเขาจะหอมนุ่ม แล้วก็มีความอร่อยแตกต่างจากพื้นที่อื่นที่ปลูกในประเทศไทยค่ะ
ไปตามหาวัตถุดิบว่าใน Lampang มีวัตถุดิบอะไรที่มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนที่อื่น มีความแตกต่างจากที่อื่น จนมาพบข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อนเนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจนตอบโจทย์มากที่สุดเลย เพราะว่ามีที่เดียวในโลกข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อน แล้วก็มีคุณประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ เชื่อว่าคน Lampang หลายคนก็ไม่รู้ เพราะว่าอย่างขนาดจอยอะตามหาวัตถุดิบอินทรีย์อยู่แล้วนะคะ ที่ใช้ในร้าน เพราะที่ร้านนี่ใช้อินทรีย์ทั้งหมด จอยก็ตอนแรกจอยก็ยังไม่รู้เลยว่ามีข้าวสายน้ำแร่ จนเรามาสืบค้นแบบจริงจังจริง ๆ เราถึงได้ทราบค่ะ อยากจะให้จริง ๆ อยากจะให้มันดังไปทั่วโลกเลยนะ ให้ทุกคนได้รู้จักว่าข้าวที่ปลูกในสายน้ำแร่ในแหล่งน้ำแร่แจ้ซ้อนเนี่ยมันมีประโยชน์มากขนาดไหนค่ะ มีจำหน่ายเป็นทั้งหุงสุกแล้ว แล้วก็เป็นข้าวสารค่ะ มีทำเป็นชาด้วยนะคะ ชาข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อนค่ะ จะบอกว่ามันพิเศษมากคือเป็นไม่เคยดื่มชาที่ไหน รสชาติดีขนาดนี้มาก่อน ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย หอมหวานด้วยตัวของเขาเองนี่ชาข้าวญี่ปุ่นจอยว่าชิดซ้าย ถ้าทุกคนได้ลองชาข้าวของข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อนค่ะ